ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา สอนเรื่องการใช้ขุนตีบล็อกเมือง การตีบล็อกเมือง การตีบล็อกทางเนี่ย เวลาที่เมืองที่ถูกโจมตีอยู่เนี่ยนะฮะ จะทำให้ไม่สามารถที่จะเดินข้ามผ่าน เมืองนั้นๆได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเวลาที่เราจะต้องเจอกับศัตรูที่ <coughs> มีโอกาสที่จะวิ่งเข้ามาเพื่อโจมตีเราเนี่ย เราจึงต้อง ประเมินว่าถ้าเราจะโดนลุมสองทางเนี่ยเราต้อง บล็อกทางศัตรูไว้เพื่อไม่ให้เขาเข้ามาลุมเราได้ นะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ย เราก็จะมาตีให้ท่านดู นะฮะ คือถ้าเกิดในแมปของ เรื่องจริงเนี่ย เราจะต้องตีที่เมืองเจียนอันนะ เจียนอันเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้แบ barrier กั้นอยู่ใช่ไหมฮะ ถ้าเราตีที่เมืองเจียนอันเนี่ย จะทำให้ <coughs> ศัตรูที่มาจากเมืองลินชวนเนี่ยวิ่งผ่านมาทางนี้ไม่ได้ เห็นไหมฮะทางซ้ายลินชวน เอ้ยทางขวานะลินชวน จะวิ่งผ่านเมืองเจียนอันมาไม่ได้เพราะเราจะตีบล็อกไว้ แต่นั่นคือความไวที่ท่านน่ะจะต้อง <coughs> รีบกดทันทีเมื่อ แมปเปิดศึก ซึ่งแมปเปิดศึกก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคือสามทุ่ม นั่นหมายความว่าท่านจะต้องเตรียมกองทัพท่านให้พร้อม แล้วก็ประจำการอยู่ที่หนานไห่ แล้วก็ตีบล็อกเมือง การตีบล็อกเมืองจะตีให้ไม่แตก ตีให้ไม่แตกนั่นหมายความว่าท่านจะต้องพาทหารที่เป็นหมอ เพื่อจะได้ฮีลตัวเอง แล้วก็ไม่โจมตีให้เมืองนั้นแตก แล้วก็ไม่ทำให้ท่านตาย นี่คือเทคนิคของการใช้ การบล็อกเมือง ครับ แล้วก็วันนี้ผมจะทดลองตีที่เมืองหานไห่ก่อน เพราะว่า ผมไม่อยากจะรอตอนสามทุ่มนะฮะ หานไห่ จะตีอย่างไร เรารู้แล้วว่าเราต้องใช้ทหารหมอตี ทีนี้เราสเกลซะหน่อย เพื่อจะเข้าไปดูว่า สเกลคือกดส่องนะฮะ เข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยเขาจัดขุนพลไว้ยังไง นะครับ เราก็มาดูว่าเขาจัดขุนพลตัวไหนเอาไว้ ซึ่ง ดูแล้วถ้าเกิดเราวางที่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ตำแหน่งหนึ่งของเขาเนี่ยเป็นทหารอุยกาย อุยกายน่าจะมีพลังป้องกันที่ค่อนข้างมากที่สุด แล้วก็มี skill อมตะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเอาขุนพลเราเนี่ยวางตรงช่องกับอุยกาย เพื่ออะไร เพื่อให้ ขุนพลเราตีอุยกายไม่ตาย พอตีอุยกายไม่ตายเนี่ย ทหารทั้งทัพของเขาเนี่ยก็จะยังอยู่รอด แล้วก็ที่สำคัญนะฮะเราต้องเล็งดีๆอย่าไปตีทหารหมอเขาเพราะว่าเราจะได้ให้ทหารหมอเขาเนี่ยช่วยฮิวเพื่อนเขา นะแต่แต่ตอนนี้ไม่มีทหารหมอแต่อย่างน้อยเราก็ตีอุยกายได้เพราะอุยกายมี skill อมตะอย่างน้อยอุยกายก็ไม่ตายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะตีไปทางที่ตำแหน่งที่หนึ่งของฝั่งศัตรูตำแหน่งที่หนึ่งของฝั่งศัตรูก็คือตำแหน่งที่สามของฝั่งทัพเรา นะครับเราก็จะส่งทหารไปตีเลย ทีนี้เทคนิคการตีเนี่ย <coughs> ท่านก็ต้องมาดูว่า จะส่งทัพยังไงการบล็อกทัพ เราต้องคำนวณเวลา นี่นะฮะ เสี่ยวเกี้ยวเราต้องไว้ตำแหน่งที่สาม จะเดินทัพโดยใช้เวลาเจ็ดนาทีสามสิบวินาทีถ้าเรากดเร่งสองครั้ง ก็จะลดลงมาเหลือ ครึ่งหนึ่งของเจ็ดนาทีสามสิบวิก็คือ สามนาทีสี่สิบห้าวิ สามนาทีสี่สิบห้าวิลดลงมาอีกครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งนาที ยี่สิบสองวิ นั่นคือความเร็ว ที่เสี่ยวเกี้ยวจะวิ่งเข้าไปตีเมืองที่หานไห่ นะครับทีนี้เมืองที่สอง อันนี้คือการบล็อกแบบสองชั้นเลยนะเมืองที่สอง ที่เราจะเอาไปตีหานไห่ นั่นหมายความว่าท่านก็ต้องคำนวณเวลาให้ดี การตีในหนึ่งครั้ง จะประกอบไปด้วยสองปัจจัยนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ การตีเมืองแต่ละเมืองเนี่ยจะประกอบด้วยสองปัจจัย นะถ้าจะตีให้ไม่แตกนะครับอันดับที่หนึ่งก็คือตีครบหนึ่งร้อยรอบ ตีครบหนึ่งร้อยรอบก็หมายความว่าคุณเนี่ยตีกันไปตีกันมาตีกันไปตีกันมาในหนึ่งครั้งเนี่ยนับหนึ่งรอบ ตีครบร้อยรอบแล้วไม่แตก ไม่ว่าจะด้วยเวลาเท่าไหร่มันก็จะจบศึกทันที แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ตีกันจนครบสิบนาทีแล้วถึงแม้จะยังไม่ครบร้อยรอบแต่ เกมก็จะตัดจบ ทันที เพื่อให้เมืองนั้นเกิดผลแพ้ชนะกันทันทีเลย เพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือการทำให้ ใช้เวลานานที่สุดในการตีเมืองนั้นๆเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมองเป้าหมายที่สิบนาที สิบนาที เมืองแรกที่เราบอกว่าอวีหลินเนี่ยที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยจะวิ่งโดยใช้เวลาหนึ่งนาทียี่สิบสองวินาที หนึ่งนาทียี่สิบสองวินาทีบวกกับ การตีระยะเวลาสิบนาทีนั่นหมายความว่าที่หาไทยจะเกิดการต่อสู้ทันทีหลังจากที่เรา ตีเนี่ย บวกกับเวลาเดินทางเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดสิบเอ็ดนาทีกับยี่สิบสองวินาที เพราะฉะนั้นแล้วท่านจะต้องหาเมืองอีกเมืองหนึ่งที่จะวิ่งวิ่งเข้าไปเพื่อตีหานไห่ ในระยะเวลาที่มากกว่า สิบเอ็ดนาทียี่สิบสองวินาที เพราะถ้าเกิดน้อยกว่าเมื่อไหร่นั่นหมายความว่าทัพของท่านจะวิ่งไปชนเมืองที่มีการรบอยู่แล้วท่านทัพทัพของท่านอันนั้นจะกระเด้งกระเด้งกลับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันว่าเราจะเลือกที่เวลาเท่าไหร่ นะฮะ เวลาเวลาปลอดภัยที่สุดอย่างที่ผมบอกว่าถ้าแมปนี้มันเดินใกล้สุดใช้เวลาหนึ่งนาทียี่สิบสองวินาทีนั่นหมายความว่าท่านก็ต้องคำนวณ ทัพที่จะวิ่งเข้าตีเนี่ยให้ไม่เกิน สิบสองนาที เข้าใจไหมฮะ เพื่อที่จะให้ทัพที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่จะเข้ามาตีหานไห่เนี่ยเข้ามาตีไม่ได้เข้ามาแทรกตีระหว่างระหว่างที่ทัพสองจะเดินทางไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเราจะคำนวณไว้ที่สิบสองนาที กำลังดีสิบสองนาทีแต่อย่าน้อยกว่าสิบเอ็ดนาทียี่สิบสองวินาที สิบสองนาทียี่สิบสองวินาทีได้อยู่ นะเราก็มาดูว่าเมืองไหนที่อยู่ในระยะห่างสิบเอ็ดนาทีขึ้นไป เราก็มาลองดูนะ ลองดูครับอันนี้ลองดูลองเช็คได้นะกดทหาร กดติ๊กไปที่เมืองที่เราปลายทางที่เราต้องการ นะ สิบสองนาทีโอเคเลยนะเวลากำลังดีสิบสองนาทีเพราะฉะนั้นแล้วเราจะตั้ง ขุนหมอเนี่ยเอาไว้ที่เมืองนี้ นะกดใส่ทหาร ไปสัก สองพัน โอเคตั้ง เอาไว้นะไปเราเลิกไปเลยนะครับผมจะส่งเลยทันทีเราจะสามารถส่งพร้อมกันได้ทันทีเลยกดทับนี้ไปแล้วก็เร่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วก็กดอีกทับหนึ่งวิ่งตามไปทันทีโดยที่ไม่ต้องกดเร่งนะ โอเคไป อย่าลืมนะต้องไว้ตำแหน่งสามเพราะเราสองแล้ว โอเคไป เรียบร้อยครับนี่คือการบล็อกเมืองแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์มันจะได้อย่างที่เราต้องการไหม